ผู้โดยสารอยู่จึงไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าต้นเพลิงเกิดจากบริเวณสะพานเดินเรือ และลุกลามมายังห้องผู้โดยสาร สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรบริเวณสะพานเดินเรือ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.รายงานยังคงมีน้ำท่วมใน 3 จังหวัดภาคใต้ ได้แก่สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส รวม 12 อำเภอ 27 ตำบล 90 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ 3,076 ครัวเรือน โดยปภ.ได้ร่วมจังหวัดหน่วยทหารและหน่วยงานในพื้นที่ ระดมสรรพกำลังเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยและระบายน้ำท่วมขัง เพื่อเร่งคลี่คลายสถานการณ์ให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติ ต่อกันที่ช่วงนี้เป็นช่วงที่งานกาชาดประจำปีนั้นได้จัดขึ้น ทำให้มณฑลทหารบกที่ 38 นำผลผลิตทางการเกษตรมาวางจำหน่าย เพื่อนำรายได้มาสมทบทุนสนับสนุนการจัดงานกาชาดประจำปี 2565 ติดตามกับคุณณัฐพงษ์รอดกันภัยค่ะ
ทหารมาแล้ว
กำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 38 ได้นำผลผลิตและผลิตภัณฑ์จากโครงการทหารพันธุ์ดีน่านออกมาวางจำหน่ายบริเวณร้านค้าสวัสดิการกำลังพลมณฑลทหารบกที่ 38 ค่ายสุริยพงษ์อำเภอเมืองจังหวัดน่าน เพื่อนำรายได้สมทบทุนสนับสนุนการจัดงานกาชาดประจำปี 2565 ซึ่งเป็นการจัดหารายได้ทูลเกล้าถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย โดยการนำผลผลิตและผลิตภัณฑ์จากโครงการทหารพันธุ์ดีน่านมาจัดจำหน่ายในครั้งนี้กำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 38 ได้นำผักปลอดสารพิษหลากหลายชนิด รวมไปถึงไข่เป็ดและไข่ไก่ ผลิตภัณฑ์แปรรูป ผักดองพริกไทยดอง ตลอดจนปุ๋ยหมัก น้ำหมักอินทรีย์มาวางจำหน่าย โดยมีประชาชนให้ความสนใจมาเลือกซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก เพราะนอกจากจะได้สินค้าสดสะอาดและปลอดภัยไร้สารพิษแล้ว ยังถือเป็นการได้ร่วมทำบุญทำกุศลกับสภากาชาดไทยอีกด้วย และนี่คืออีกหนึ่งภารกิจของทหารณัฐพงษ์ รอดกันภัยรายงานครับ
กองทัพบกขอเชิญชายไทยอายุ 18-20 ปี และอายุ 22-29 ปี สมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการประจำปี 2566 ผ่านระบบออนไลน์ โดยใช้สิทธิ์เลือกหน่วยประจำการได้สูงสุด 910 หน่วยทหารทั่วประเทศ และยังมีโอกาสได้สอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกถึง80%ของยอดรับแต่ละปี และยังได้คะแนนพิเศษในการเข้ารับราชการทหารด้วย เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง 29 มกราคม 2566 ที่ www.rcm66.rta.mi.th
รับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 12 นาฬิกานะคะ ธมลรัตน์ ขันทวินหก ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก วิทยุเพื่อปวงชน สวัสดีค่ะ
ไปงานที่สปปลาวแล้วก็หลังจากเสร็จงาน ไปเดินเล่นตรงนั้นก็จะแบบมีอาหารมีอะไรเยอะ
คสทบจบการถ่ายทอดข่าว จากสถานีวิทยุกองทัพบกเพื่อปวงชน ติดตามรับฟังข่าวครั้งต่อไปในอีก1ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ
กว่าจะมีวันนี้ วันที่ชุมชนเข้มแข็งปลอดยาเสพติด
พวกเรามาประชุมกัน ก็เพราะยาเสพติดกลับ มาในชุมชนของพวกเรา ลูกหลานเราเสี่ยงนะ จะตกเป็นเหยื่อ ชุมชนของเราต้องการอาสาสมัคร เพื่อป้องกันลูกหลาน ปกป้องครอบครัวจากยาเสพติด
ฉันน่ะเห็นด้วย แต่ใครล่ะจะอาสา
ผมเองครับป้า พวกเราไม่ควรเกี่ยงกัน
ใช่ใช่ฉันก็อาสาด้วยคน เพราะไม่งั้นลูกหลานเราอะติดยากันหมดแน่
ชุมชนเข้มแข็งได้ ถ้าร่วมใจเฝ้าระวังยาเสพติดสำนักงานปปส.
คิดจะสนับสนุนร้านอาหารที่ดีมีคุณค่า อย่ามองแค่ป้ายใส่กรอบรับรองโดยนักชิมท่านใด อย่ามองแค่ดาวที่ได้รับมาจำนวนเท่าไหร่ อย่ามองแค่ใบยืนยันว่าร้านสะอาดแค่ไหน แต่คุณต้องเห็นถึงคุณค่าความสะอาดในจิตใจ ใส่ความซื่อสัตย์เป็นเครื่องปรุง สัมผัสถึงความสุจริตของเจ้าของร้าน ร้านที่ไม่คดโกง ไม่เอาเปรียบที่ใครๆพร้อมชื่นชม ให้คนดีมีที่ยืน ไม่ขี้โกง คนดีที่ไทยต้องการ